นี่สิที่เขาเรียกช็อกโกแลตบาร์อย่างแท้จริง
เข้ามาถึงกับอึ้งลึง
หน้าตาช็อกโกแลตไม่เหมือนที่เคยเห็นในไทยแลนด์เลย
แต่นี่นนทบุรีนะ
พี่เขาบอกสงสารเห็นยืนงงในดงช็อกโกแลต
ชิมก่อนลูกสาวว่าชอบตัวไหน
อุ้ย
dark 70เข้มมาก
อุ้ยอันนี้มีกลิ่น mango
อุ้ยอันนี้มีความคอนเฟก
เหมือนกินขนมวัยเด็กเลยอะ
อุ้ยแต่ที่แปลกเลยคือมีรสผลไม้ไทยด้วย
อันนี้มีความยางสีเหลือง อันนี้เบอร์รี่แฮะ
รู้สึกมันหลากหลายมากเลยอะ
ไม่เคยกินช็อกโกแลตแบบนี้
นี่ละของโปรดเลย
จับมิ้นนี่ชอบอ่ะ
ชอบทุกอันอะเมื่อกี้
พี่คะงั้นหนูเอาทุกรสชาติเลยค่ะ
โอเคงั้นตัดให้ใหม่
คือร้านเนี้ยเขาจะเป็นพรีเมียมช็อกโกแลตค่ะทุกคนถึงง่ายนะสไตล์
แต่เขา
homemade
เชื่อละเข้าไปไงก่อนนะ
วัตถุดิบที่เนี้ยเขานำเข้าจากฝรั่งเศสเลยว่าไทยแลนด์แดนสไลด์ได้กินของจากฝรั่งเศสจ้า
แปล แต่ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสเนาะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วชิมหน่อยว่าเหมือนที่ชิมเมื่อกี้หรือเปล่า
เนาะ ขอ ทุกคนสังเกตไปว่าเนื้อช็อกโกแลตเขาแตกต่าง
มันไม่ได้แข็งกระด้างอ่ะ
มีความหนึบๆของเนื้อผลไม้ด้วย
พี่ที่ร้านบอกเอาไปทำเครื่องดื่มด้วยนะจ๊ะท่านประธานจัดมาเลยโกโก้นนหนึ่ง
สีหน้าสีตา ช็อกโกแลตคำสดจ้า
dark choc 70% มันเป็นงี้
สาธุ
ขอให้เจอ choc mint ที่อร่อยแบบนี้ตลอดไปกลับบ้านด้วยเอาเยอะๆเลย
ซื้อ ที่ร้านเขามีช็อกโกแลตหลากหลายรูปแบบเด้อ